จัดไปครับสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถกระบะตอนเดียวใช้งานในเชิงพาณิชย์คันนี้จอง100เดียวรถ 30,000 ออกรถอนุมัติภายใน 1 วันโคตรไวจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศ ตัวนี้นะฮะ เป็น REVO 2.4 ENTRY ปี 2022 ไมล์ 18,000 โล สีเทาดำเมทัลลิก ประหยัดกว่าออกห้างป้ายแดงเยอะมากครับ และได้อุปกรณ์ในการใช้งานทุกอย่างครบครันทั้งหมด ขอเน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับคุณลูกค้าใหม่หรือว่าเป็นคุณลูกค้าเก่า เราให้จองแค่100เดียว และทำส่วนลดให้ทันที 30,000 บาทกับตัวสีหายากแบบนี้ รับประกันนะฮะว่าโครงสร้างรถสวยมาก แล้วก็ไมล์น้อยด้วย warranty ศูนย์เหลือเต็มๆ เหมือนเช่นเดิมนะครับ มาดูตัวเครื่องยนต์กันนิดนึงฮะ ไม่ใช่ว่าจอง100เดียวแล้วได้รถที่ไม่ดีได้รถที่ไม่มีคุณภาพไม่ถูกต้อง ได้รถสวยเหมือนเดิมครับ ได้รถใหม่เหมือนเดิม เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะฮะ เป็นในตัวรหัส 2GD นะครับ 2,393 ซีซี ให้พละกำลังสูงสุดก็ 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 343 นิวตันเมตร กับตัวเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนะครับ ตอนนี้นี่สำหรับตัวสีนี้นะ และเป็นของ REVO นะ เรามีแค่คันเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับว่าคนในประเทศไทยทั้งหมดทุกคนที่กำลังหารถตอนเดียวอยู่ และเผอิญมาเห็นเจ้าคันนี้ คุณคือคนอันดับแรกๆที่จะมีสิทธิ์ในการจองรถ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับการออกรถตัวนี้มันต้องขึ้นอยู่กับความไว ถ้าเกิดเราไวเราได้รถก่อน ถ้าเกิดเราจองเราได้รถก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับตัวจอง100ไม่ต้องเสียอะไรเยอะเพิ่มเติมเลยฮะ ถ้าเกิดเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้ แต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตก็เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์เช็คยอดจัดไฟแนนซ์กันอีกทีหนึ่งนะครับ ของเราเนี่ยเราก็จะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 6 เดือน 10,000 กิโล และก็ฟรีรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปีนะครับสำหรับอย่างไมล์ 18,000 แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเรากำลังที่จะออกไป ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจังหวัดไหนก็ตามแต่มาออกรถที่ปฏิพัทธ์อยากให้ warranty ศูนย์อยู่เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นในโชว์รูมโตโยต้าในจังหวัดใดก็ตาม มันสามารถทำได้ให้อยู่ในตารางเหมือนเช่นเดียวกับออกรถป้ายแดงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับรถตอนเดียวเนี่ยเราจะบอกท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมใหม่ท่านผู้ชมเก่า ตลอดว่าสำหรับตัวรถกระบะตอนเดียวเนี่ยต้องปฏิพัทธ์ ต้องปฏิพัทธ์เรามีเครดิต เรามีความเชี่ยวชาญ เรามีประสบการณ์ และเรามีเครื่องไม้เครื่องมือ เรามีอุปกรณ์ เรามีทุกอย่างครบหมดภายในร้านเดียว โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งจากส่วนด้านนอกนะฮะ เพราะฉะนั้นหนึ่งตรงนี้ไม่มีความจำเป็นที่ต้องมาบวกเพิ่ม หรือว่ามาเก็บเพิ่ม ไม่ว่าคุณจะรายได้เยอะ ไม่ว่าคุณจะรายได้น้อย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในกรุงเทพ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในต่างจังหวัด ทุกอย่างคือเท่าเทียมกันหมด ขึ้นอยู่กับว่าจะไปจัดไฟแนนซ์ธนาคารไหน และคุณมีประวัติการผ่อนชำระอะไรมาหรือไม่ ตรงนี้คือความชัดเจนนะครับ ด้านข้างฮะเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะมีการขัดสีเคลือบผิวตัวรถให้ก่อนที่จะมีการส่งมอบ สีนี้มันเป็นสีอีกสีหนึ่งที่เราจะมีการส่งทุกเดือน และในแต่ละเดือนเราอาจจะได้มา 2 คันหรือว่าแค่คันเดียว แต่สำหรับในเดือนนี้เราเหลือแค่คันเดียวเท่านั้น เพราะนั้นนะฮะเราก็อยากจะแนะนำแล้วก็อยากให้คุณลูกค้าได้รถที่ดีและมีคุณภาพ และเป็นสีที่หลายท่านกำลังเล็งอยู่เหมือนเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างสีขาวคือเรามีอยู่แล้ว ตัวนั้นคือสีพื้นฐาน ยังไงก็ต้องมีติดร้านเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นตัว 20 21 22 หรือว่า 23 ยังไงเราก็มี แต่ถ้าเกิดอย่างสีนี้มันมีเจอน้อยมากๆนะครับล้อแม็กนะฮะคันนี้เราเลือกใส่เป็นอะไรครับ Well JP Racing 5 ก้าน 5 รู เป็นตัวมีออฟลึก ฝาครอบดุม น็อตล้อ ยางเบิกใหม่หมดนะครับ มีการตัดสปริงด้านหน้าลงมานิดนึงนะฮะเพื่อทรงความสวยงามนะครับ แต่เครื่องเนี่ยคือมันเป็นตัวเครื่องเดิมนะ ไม่ได้มีการไปยุ่งอะไรไส้ในหรือว่ามีการไล่คงไล่ข้างอะไรอย่างพวกนี้ไม่มีเลยนะครับ รถมันเดิมสนิทเหมือนแบบ original แน่นอนนะครับ แล้วก็ฟิล์มเรามีการติดให้แล้ว คิ้วกันสาดติดรถมา แต่ฟิล์มเรามีการติดให้ใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเบอร์ทุบเลยนะฮะสวยมากนะครับ รถมันใหม่สภาพมันเอี่ยม แล้วก็มันพร้อมใช้งาน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไร้ความกังวลในการซื้อนะฮะและเราสามารถมั่นใจในการซื้อตัวรถสักคันหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะฮะรู้อะไรไม่เท่ากับรู้งี้ รู้งี้หมายความว่ารู้งี้จองก่อนดีกว่านะครับ เพราะนั้นเนี่ยรถตอนเดียวต้องปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นนะฮะภายในเดิมๆจอ touch screen Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธใช้งานได้ตามปกติ ระบบ touch screen ทุกอย่างก็เป็นปกตินะฮะแอร์เย็นเพลงเพราะภายในสะอาดเบาะหนังสีดำ 60 ต่อ 40 นะครับ ส่วนถัดมาเนี่ยก็จะเป็นจุดไฮไลท์และพวกนี้คือเราใส่เป็นตัวตู้ทึบความสูง2 เมตร 10 ซึ่งมันเป็นตัวตู้มือหนึ่งเบิกให้ใหม่ ไม่มีการเก็บเพิ่ม ไม่มีการเสียเพิ่ม ทุกอย่างคือฟรีทั้งหมด แต่ถ้าเกิดอันลองเปรียบเทียบกับป้ายแดงในที่ใดที่หนึ่งก็ตามแต่ มันจะมีการบวกเพิ่ม และมีการเสียค่าแวตอีก 7% เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับสิ่งที่เราสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนั้นไปได้ทำไมเราถึงเลือกที่จะไม่ประหยัด และถ้าเกิดอย่างเราได้ฟรีแบบนี้ทำไมเราถึงไม่เลือกเอาฟรี แต่ว่าได้สิ่งที่ดี อันนี้คือตัวเลือกที่มันชัดเจนอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นลงเป็นล้อนะครับเขาบอกว่าแต่ละที่มาจงมาจิ้มไม่เหมือนกัน เราไม่มีความจำเป็นต้องไปพูดอย่างแบบนั้น แต่สิ่งที่เราจำเป็นต้องพูดให้ฟังนั้น นั่นคือคุณลูกค้าออกกับที่นี่แล้วคุณลูกค้าได้อะไรกันบ้างนะฮะด้านท้ายนะครับ ฝาท้ายเดิมรถไม่เคยมีการโดนชนท้ายมาแน่นอน ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตู้เนี่ย ด้านหลังก็จะมีเป็นฟิล์มกันรอยสีฟ้า เส้นกันสะท้อนแสงสีเหลือง ไฟหรี่ไฟเลี้ยวด้านบนติดหมดทุกดวง เดี๋ยวเปิดภายในให้ดูนิดนึงนะครับสำหรับตู้ทึบเนี่ยมันมีหลายขนาดความสูง เราสามารถเลือกความสูงของตัวตู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเมตร5เมตร8 2เมตร2เมตร10 2เมตร30 2เมตร50นะฮะภายในก็จะมีให้เลือก 2 แบบด้วยกัน 2 ประเภทด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้อัดนะฮะตรงซ้ายขวาสามเหลี่ยมคางหมู หรือจะเป็นตัวตะแกรงนะครับไม้อัดด้านใน หรืออาจจะเป็นตัวตู้ใจแอนนะครับก็คือจะเป็นตู้สั่งทำเพิ่มเติมขึ้นมามากกว่านี้นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวภายในตู้แต่ไฟไม่มีนะครับ สามารถติดเพิ่มเติมได้ ส่วนด้านฝั่งนี้นะครับ จะเห็นได้เลยว่าตัวด้านหลังเนี่ยเราก็จะมีการรองกล่องโหลดไว้ 2 นิ้ว เอาแหนบเดิมออกมานิดนึงนะครับ สวยๆเลยนะฮะไม้18,000กับตัวรถสีเทาดำเมทัลลิกนะฮะแต่ถ้าเกิดเอาจริงๆเนี่ยล้อแม็กลายนี้ไม่ชอบก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวลายอื่นได้นะครับ เราก็จะมี TE RE CE RPF1 นะฮะแล้วก็ Well นะครับแล้วก็จะมีอีกลายหนึ่งก็คือจะเป็นตัวลายใหม่ SSR นะครับไม่ว่าจะเป็น8ครึ่ง9ครึ่ง10ครึ่งยางหนายางบางมันมีให้เลือกครบทั้งหมด แล้วแต่แต่ละท่านอยากจะได้ตัวทรงรถแบบไหน อันนี้คือมันเป็นความชัดเจนนะครับกับการออกรถใช้งานในเชิงพาณิชย์ที่ปฏิพัทธ์ออโต้แล้วเราจะได้อะไรบ้าง นี่คือสิ่งที่เราจะได้แล้วก็ไม่มีการบวกเพิ่ม ไม่มีการเก็บเพิ่มอะไรเลยทั้งสิ้นแม้แต่บาทเดียวนะฮะเพราะในตัวนี้นะครับเราบอกแล้วในช่วงเบื้องต้นว่าเราลดราคาให้ 30,000 บาท ราคาขายอยู่ที่ 559,000 ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 590,000 บาท ของเราขายถูกกว่าป้ายแดงลงมาแล้ว 1 step 559,000 แต่ถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าที่ดูคลิปนี้นานะครับ เราก็จะลดราคาให้เหลือเพียงแค่ 529,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณ 560,000 570,000 ประมาณนี้ เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างบางท่านที่มีเครดิตนะครับ ก็ฟรีดาวน์ได้เลย รายได้ไม่พอที่ซื้อคนเดียวก็ไม่เป็นไรฮะ เราก็จะมีทางนำเสนอ เราก็จะมีทางนำแก้ไข โดยเบื้องต้นให้กับทุกท่านแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจองแค่100เดียวนะครับรถตอนเดียวราคาครึ่งล้านแบบนี้ จองแค่100เดียวได้รถปี 22 และออกรถในเดือนนี้นะฮะ จัดไป 1 เราจะให้ขับฟรีสูงสุด 3 เดือน มีเครดิตขับฟรี 3 เดือน ไม่มีเครดิตขับฟรี 45 วัน 2 เราจะช่วยผ่อนค่างวดอีก 6 เดือน เดือนละ 3,000 บาท เพราะนั้นรถจะผ่อนอยู่เดือนละ 10,000 10 9 8 7 6 เดือนแรกเราจะผ่อนอยู่เดือนละ 7,000 บาทเท่านั้น มีน้ำมันให้เต็มถัง จะเอาเป็นตัวดีเซลพรีเมียม B10 หรือว่าจะเอาเป็นดีเซลแบบไหนสามารถ fix บอกได้เลย เราจะเขียนลงในใบจองทันทีนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญอย่างสุดท้ายจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศ ไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดไหนก็ตามแต่ สมมุติว่าตัวอยู่อยุธยา แต่รถต้องไปวิ่งงานในวันนั้นเลยที่อยู่แถวระยองชลบุรี เราก็จะไปส่งตามสถานที่ที่คุณลูกค้าได้มีการกำหนด ชัดเจน ฟรี ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ส่วนตัวดอกเบี้ยปกติเนี่ยมันอยู่ประมาณ 4 บาทกว่า 5 บาทต้นๆ เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างมีเครดิตก็เริ่มต้น 2.79 แต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตแต่เข้าเงื่อนไขโครงการรถโดนใจก็จะเหลือ 2.99 นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดสนใจนะฮะ add ไลน์อย่าลืมว่ามี at นำหน้า หรือเป็นเบอร์โทรศัพท์สายตรงนะครับ 0891104954 โทรมาได้เลย จอง100เดียว คันสุดท้ายในเดือนนี้ไม่ควรพลาดและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ